เครื่องช้าเครื่องอืด ไปรับชมวิธีแก้ไขกันเลยครับผม เข้ามาที่หาคำว่า Google ครับผม คลิกเข้าไปครับ Google Chrome นะครับ สามจุดครับ ติ๊กเข้าไป หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาครับ การตั้งค่า หลังจากคลิกการตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยก็หาต่อไปครับ หาคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์ ติ๊กเข้าไปครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าที่ข้อมูลที่จัดเก็บครับ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อยู่ข้างล่างสุดนี่ครับ ข้อมูลที่จัดเก็บ ติ๊กเข้าไปครับ ตามลูกศรเลยครับ นี่แหละครับ หลังจากนั้นก็มาลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ติ๊กเข้าไปครับ มันจะเด้งขึ้นมาแล้วก็ลบต่ออีกครับ หลังจากนั้นข้อมูลที่เราเคยท่องเว็บอะไรต่างๆ โฆษณาอะไรต่างๆ ก็จะลบจะหายไปหมดนะครับ ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ด้วย